สอนรับรหัสจากร้าน TnzShop สำหรับคนที่ซื้อรหัสจาก TikTok Shop Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็จะได้ซองพัสดุมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไงบ้าง พอเราได้ซองพัสดุมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราเปิดออกมาเลยครับ แกะซองมาได้เลย แล้วข้างในเนี่ยจะมีการ์ดหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีวิธีรับรหัสเขียนไว้นะครับเนี่ยตรงนี้วิธีรับรหัสให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มใน ไลน์ แล้วถ่ายรูปการ์ดส่งให้แอดมินเพื่อรับรหัส แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้ครับ รหัสรับสินค้า ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ลูกค้าสั่งไป สมมติลูกค้าสั่งโมจิตื่นไป ตรงนี้ก็จะเขียนโค้ดสำหรับโมจิตื่น หนึ่งโค้ดทางร้านจะรันไว้หนึ่งรหัส ก็แปลว่ารหัสเนี่ยไม่มีทางซ้ำกันได้เลย ให้สบายใจได้เลยครับว่าโอเคเราได้รหัสแน่นอนไม่ซ้ำกับคนอื่นแน่นอน ตรงนี้ครับพอมาถึงวิธีรับรหัสก็ให้สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ อย่าสแกนตามในคลิปนะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code ตามการ์ดที่เราได้ไป เพราะบางครั้ง ไลน์ แอดมันไม่สามารถตอบกลับได้ ไลน์ แอดมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยน ไลน์ เพราะฉะนั้นให้เราอ้างอิงตามการ์ดที่เราได้มา โอเค เราได้การ์ดมาอย่างนี้ ถ่ายสแกนเลยครับ ถ่ายสแกนตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้ แล้วเข้าไปในแชทไลน์จากนั้นส่ง ส่งรูปการ์ดใบนี้ที่ถ่ายตรงนี้ครับ รหัสรับสินค้า ส่งไปให้แอดมิน แล้วรอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแอดมินเขาจะมาตอบแล้วส่งรหัสให้เราทางแชท แล้วถ้าเกิดว่าในเวลาทำการเนี่ยแปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเนี่ยไม่มีคนมาตอบเลย ส่งไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงยังไม่มีคนตอบเลย บางที ไลน์ แอดอาจจะมีปัญหาทำให้แอดมินตอบกลับไม่ได้ ให้มาตรงนี้ครับ ตรง Facebook ให้ติดต่อไปทาง Facebook ครับ Facebook tnz.shop ที่มีคนถูกใจและคนติดตามไม่ต่ำกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่าทำไมทางร้านถึงให้เป็นรหัสรับสินค้าแทน แทนที่จะให้รหัสมาเลย เพราะว่าอยากจะให้โค้ดเนี่ยมันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ อย่างเช่นลูกค้าซื้อรหัสโมจิตื่นไป แต่ได้ของไม่ครบ โอเค ทีเนี้ยถ้าเป็นชื่อกับรหัสเลยที่ส่งให้ลูกค้าไป มันจะตรวจสอบลำบากมากๆครับ แต่พอเป็นโค้ดรับสินค้าใช่ไหมครับ อย่างเช่นโค้ดหนึ่ง สอง สาม เราเอาโค้ดหนึ่ง สอง สามเนี่ยไปเช็คที่ข้อมูลหลังบ้าน ก็จะเห็นได้เลยครับว่าลูกค้าซื้อโมจิตื่นไป เลขออเดอร์เท่าไหร่ ซื้อจาก Shopee Lazada ซื้อเวลาไหน ก็สามารถเคลมให้ลูกค้าได้ทันทีแบบนี้ครับ